สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ UR Talk ครับกับ UR Red Q นะครับวันนี้ผมพิชาผู้ดำเนินรายการพาท่านผู้ชมมาอย่างจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เป็นวันที่ 31 นะครับในการที่เราบันทึกเทปกันเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับซึ่งวันนี้ทุกคนไทยส่วนใหญ่จะมีความสุขเนื่องจากคนไทยส่วนใหญ่จะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาครับไปเยี่ยมหาคุณพ่อคุณแม่ นะครับตลอดจนจะมีของขวัญต่างๆนะครับจะซื้อกันไปมอบให้ท่านนะครับเพื่อเป็นสิ่ง สำหรับมงคลชีวิตในปีต่อไปสำหรับวันนี้ทางทีมงาน UR Talk เราก็ได้มาเก็บบรรยากาศภาพสวยๆกันที่สวนราชพฤกษ์หรืออุทยานหลวงนะครับสำหรับบรรยากาศสวนวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวตามชมในรายการครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการอะไรครับวันนี้น้องอิงเรา
You are Talk
อ้าว UR Talk วันนี้เรามาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยวันนี้
สวนราชพฤกษ์ค่ะ
จังหวัด
เชียงใหม่
เอ้ยพี่เบียร์แซวมาเบื้องหลังบอกว่าสวนหลวงร.9ไม่ใช่นะภาพที่ท่านผู้ชมเห็นในขณะนี้เราพาท่านผู้ชมมาเก็บบรรยากาศภาพสวยๆอากาศเย็นๆอากาศดีๆที่จังหวัดเชียงใหม่ครับที่บริเวณอุทยานหลวงถนนราชพฤกษ์วันนี้ที่เรามา31เพราะว่าฟรีใช่ไหมเองเมื่อวานเราไม่มาใช่ป่ะมันเสียเงิน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวเขาเสียใจอันนี้เรารายการฟรีฮะเราก็เลยถือโอกาสมาทำอะไรกันเนี่ย
มาถ่ายรายการบันทึกเทปนะคะ
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างวันนี้ที่เห็นน้องอิงเห็นที่อุทยานราชพฤกษ์มีอะไรบ้างครับตอนนี้ที่เห็นอยู่
ก็เช้านี้นะคะ รู้สึกอากาศแจ่มใสค่ะ มีดอกไม้นะคะ บานหลายดอกค่ะ แล้วก็สีสันสวยงามค่ะ
นะ แล้วถูกหวยป่ะเนี่ย เด็กซื้อหวยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ้าวไม่ได้ใครที่พลาดโอกาสเสียหวยไปก็ไม่ต้องเสียใจงวดหน้ามีเดือนละ2 ครั้งปีหนึ่งมีโอกาสลุ้น24 ครั้งไปหาเลขใหม่เดี๋ยวไปชมภาพอากาศสวยๆกันกับ พ่อลูกเฮฮาเนาะกับ UR Talk ครับติดตามชมรายการครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะท่านผู้ชมคะ ด้านหลังของเรานะคะ เป็นหอคำหลวงค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสขึ้นไปสักการะบูชานะคะค่ะท่านผู้ชมคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นหอคำหลวงนั่นเองค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์ของพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งข้างในนั้นมีประดิษฐานเหรียญเอาไว้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ เป็นสวนสยามของประเทศค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ ต้นที่อยู่ด้านหน้าของฉัน เป็นต้นเซียนฝรั่งนั่นเองค่ะ ดูสิคะ สวยงามมาก ค่ะท่านผู้ชมคะ ด้านหลังของดิฉัน เป็นดอกพิทูเนียนั่นเองค่ะ สดใสไหมล่ะคะ สีแจ่มใสและดูแล้วสดชื่นค่ะ